สวัสดีครับ คลิปนี้เลาะเลยลุยเลยจะพามาชมฮกหลงกระถางนี้นะครับ ซึ่ง กระถางนี้นะครับเป็นกระถางที่ใบใหญ่มากนะครับ ที่แอดเองได้ทำการปลูกฮกหลงไว้แล้วก็เห็นว่าฮกหลงต้นนี้นะครับ มันไม่แตกกอเลยนะครับ แล้วก็เป็นอ่า กอที่เล็กมากนะครับ หน่อก็ไม่ค่อยมีนะครับแอดเลยก็ ทำการรื้อนะครับรื้อกระถางใบนี้นะครับนี่ครับผลของการรื้อนะครับ ท่านผู้ชมแอดจะมาสรุปให้ฟังแล้วก็ให้มาดูกันเลยนะครับว่า เพราะเหตุใดทำไมฮกหลงกระถางนี้ถึงไม่แตกกอสักทีนะครับ แม้ว่านะครับในกระถางนี้จะมีต้นเยอะหัวเยอะก็จริง แต่ว่าไม่มีหน่อเกิดขึ้นมาเพิ่มเลยนะครับท่านผู้ชมเรามาดูนะครับกระถางนี้ดินที่แอดใช้ปลูกก็ก็เป็นดินเหนียวนะครับ ซึ่งกระถางนี้นี่เราปลูกมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้วดินที่ใช้เนี่ยเราก็ไม่มีการผสมอะไรเลยนะครับ ก็ปลูกไว้แบบตามมีตามเกิด ซึ่งก่อนหน้านี้ฮกหลงเองมันก็ยังไม่มีกระแสในเรื่องของบอนนะครับแอดเองก็ปลูกทิ้งทิ้งคว้างๆนะครับ ใส่กระถางนี้ไว้นะครับ คราวนี้ พอมาถึงตอนนี้ก็มาสังเกตดูว่ากระถางใบใหญ่นี้ทำไมมันมีแต่ใบโผล่ขึ้นมาอย่างละใบ นะครับ ไม่มีหน่อเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลย ทำการรื้อนะครับ นี่ครับผลของการรื้อนะครับ ท่านผู้ชมมาดูนะครับ ผลของการรื้อนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ กระถางนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วจำไม่ได้นะครับ ว่าปลูกไว้ตั้งแต่ปีไหน นะครับ ก็เลยปลูกแบบไม่มีความรู้นะครับ ก็ปลูกทิ้งๆขว้างๆนะครับ เรามาดูนะครับ ผลของการรื้อท่านเห็นไหมครับขาวๆเนี่ยนะครับ ก็คือส่วนที่อยู่ลงดินลงไปนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ฝังไว้ลึกมากนะครับนี่ที่ขาวๆเนี่ยก็คือส่วนที่ลงดินนะครับ อยู่ในดิน มันจะโผล่ขึ้นมาแค่ก้านใบแค่นี้เองนะครับ นี่แต่ละต้นนะครับขาวๆเนี่ยก็คือลงดินทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ที่ส่วนขาวๆเนี่ยคือลงดิน มันทำให้ยอดหรือว่าหน่อที่แตกมาใหม่เนี่ยเกิดขึ้น ไม่ได้นะครับ เกิดขึ้นยาก แล้วก็ เน่าด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยบางต้นเห็นไหมครับนี่ต้นนี้ยอดที่แตกมาใหม่ก็เน่านะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าดินที่ปลูกเนี่ยเป็นดินเหนียวด้วยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวก็ทำให้หน่อแทงขึ้นมาลำบากนะครับ มันก็เลย เนี่ยครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งที่อยู่ในดินนะครับ ท่านผู้ชม อยู่ในดินมันก็มีหน่อขาวๆเล็ก ๆ เกิดขึ้นอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือหน่อที่อยู่ในดินนะครับ นี่ที่ขาวๆเนี่ยคืออยู่ในดินทั้งนั้นเลย ขนาดตัวนี้นะครับ มีใบแล้วนะครับ ท่านผู้ชม แต่ว่ายังไม่โผล่ดินขึ้นมาเลย เพราะดินกลบอยู่มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ฉะนั้นนะครับ จากกระถางนี้ที่แอดทำการรื้อเนี่ยก็เป็นบทเรียนนะครับสำหรับใครที่ปลูกชอบปลูกบอนนะครับ ชนิดไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นฮกหลงหรือว่าอะไรนะครับ เวลาปลูกนะครับก็ให้ใช้ดินที่เป็นดินร่วนนะครับที่มีบนปนทรายนิดๆหรือว่าผสมใบมะขามไปด้วยยิ่งดีนะครับใบก้ามปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นดินผสมทรายนิดๆนะครับเพื่อให้เกิดอย่าให้ดินมันแน่นนะครับแล้วก็เวลาปลูกนะครับก็ให้เอาหัวลงไปนะครับให้ดินกลบแค่ตรงถึงบริเวณหัวเนี่ยนะครับด้านบนนี่เท่านั้นนะครับอย่ากลบลึกอย่าฝังลึกนะครับท่านผู้ชมเพราะหน่อเนี่ยมันจะแทงออกมาได้ง่ายนะครับเพราะว่าหน่อการที่หน่อแทงเนี่ยก็คือมันจะหาอากาศใช่ไหมครับมันหาออกซิเจนนะครับ ถ้าดินแน่นเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีออกซิเจนนะครับ นะครับมันก็จะแทงขึ้นมาลำบากนะครับ ส่วนยอดที่เกิดมาใหม่เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาทางอากาศถ้ามีอากาศมันก็จะโผล่ขึ้นมาได้ง่ายนะครับนี่อย่างต้นนี้นะครับเห็นไหม นะครับเน่าไปเลยนะครับนี่แหละครับก็คือการปลูกนะครับบอนหรือว่าฮกหลงนะครับอย่าปลูกในดินที่เหนียวแน่นนะครับกระถางแล้วก็อย่าฝังหัวไปลึกนะครับเอาแค่ดินกลบหัวแค่นี้พอนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในการปลูกฮกหลงนะครับเอามาแชร์ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ